สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเอา มดแดงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันไข่มันถูกหรือยังนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ เราก็ มัดเชือกนะครับแล้วก็เอาเทน
เอาแป้งแป้งทอดกรอบอ่ะ
แป้นด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มดแดงออกมาง่ายๆนะครับ เวลาเราใส่ แป้นมันจะลึ่งหน่อยนะครับ
แสงมันเข้าอ่ะพ่อพ่อเลยตัวดำอ่ะ
อะไรนะ
แสงมันเข้าเกินอ่ะพ่อตัวดำเลย
มันไม่ได้เดินไปเดินมา
ยังไม่ได้เดิน นี่นะคะตอนนี้ก็กำลัง
ดูซิว่ามีไหม
ตอนนี้
นี่นะครับนี่รังใหญ่ๆเลยนะรังนี้
มันไม่เห็นนะพ่อซูมนะ นี่นะคะตรงนี้นะ รังนี้นะคะเห็นไหม
นี่รังนี้มีไข่เยอะ
รังนี้มีไข่เยอะมากเลยนะคะ มีเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะนะ
เออแต่มันตกหมดเลยอ่ะ ล้างข้างๆมันด้วยพ่อ
วิธีแยกก็ประมาณนี้นะครับเขี่ยขึ้นมาแล้วค่อยๆต่อยเอานะครับ รัง รังเล็กๆ
น่าจะมีนะหนูว่า
รังนี้
ไม่ลองไม่รู้ เออมีเยอะด้วย
มี มีเยอะด้วยนะ
ไม่รู้เกิดสะสมไว้กี่ปีกี่ชาติ
นู่น อยู่จะเหนื่อยหน่อย
ดูต้นไม้บางรังหมดเลยพ่อ เยอะอยู่เยอะอยู่ แต่ก็ตกลงน้ำ ส่วนปลาก็มากินกัน เต็มเลยค่ะ
น้ำเยอะเลยปลาก็มากิน ปลาก็กินบ้านคนก็กินบ้านเนาะ
กันเลยว่าได้เยอะเท่าไหร่
ดูกัน ดูกันได้ไหม
ได้ได้ได้นะ
ดูกันดูกัน นี่นี่มีแม่
เฮ้ยเล่นนางพญาแม่
อันนี้มีแม่เยอะอยู่เดี๋ยวต้องเอาแม่ออกก่อน
อืม
มีได้เยอะอยู่เอา
แม่มันกัดหนูอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว หลังนี้
นี่นะคะทุกคน รังนี้เลย แต่สองมาก เดี๋ยวลบให้เดี๋ยวลบ แต่สองตา นี่นะคะ
เยอะอยู่นะครับเฮ้ยมากัดพ่อเลยเว้ย
ค่ะทุกคน
อะไรเข้าใกล้หน่อย
ได้แล้ว
ตรงนี้มาชัดๆเลยนะ
ชัดแล้วชัดแจ๋วแล้ว
เดี๋ยวแล้วนะเดี๋ยวนะพ่อจะเห็นนะ
เออชัดแจ๋ว นี่นะคะทุกคนโอ้
กัดพ่อมากัดพ่อ
หนูก็โดนกัดเหมือนกันมันวิ่งมาถึงนี่เลยพ่อ ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่ได้เยอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวรอให้แม่มันออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยให้มันดูดูดูเนาะ เอ๊ะ เยอะเลย
โอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มยำกันนะครับ แซ่บ ไข่มดแดง ใส่หมดเลยนะครับกินครั้งเดียวเอาแบบเต็มที่เลยครับ เอาแบบง่ายๆเลย ใส่พริกลาบ ชอบพริกลาบอยู่นี่ใครชอบนะครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะอันนี้ชอบแบบเผ็ดหน่อยนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่ชูรสเลยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย มาชิมดูนะครับ นี่ อ่ะแซ่บหลาย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคดีครับ